สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ มองเห็นไหม ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 19 นะครับเดือนเมษายน 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธนะลาวสตาร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับมาฝากทุกท่านนะครับแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลาวสตาร์วันนี้วันที่ 19 นะครับเด่น 0 1 2 เน้นที่ 1 นะครับรอง 2 กับ 0 นะ 1551 1661 1771 1881 นะครับ 1991 นะครับส่วน 2 ก็ 2552 2662 2772 2882 2992 นะครับ ตัวรองคือ 0 นะครับรอง คือ 0 นะครับ 0 ส่วนเน้นเนี่ยขอเน้นที่ 1 นะครับ รอง 2 นะครับ วิ่ง วิ่งก็ได้ลูดก็ดีนะครับวิ่งลูดนะครับ ประมาณนี้เราก็มาดูที่ว่ามันจะเน้นทางไหนนะครับ เป็น 0 1 2 เน้นที่ 1 กับ 2 นะครับเน้นที่ 1 กับ 2 ตรงนี้นะ 1551 1661 1771 1881 1991 นะครับ 2552 2662 2772 2882 2992 นะครับเน้นทางท้ายนะเน้นทางท้ายนะครับ เน้นทางท้ายนะ ส่วนทางนี้ก็เป็นตัวรองไปนะครับประมาณนี้เพราะว่าส่วนทางนี้คือ ตัวเด่นนะครับตัวรองคือ 0 นะ เน้นที่ 1 นะครับ ใครไม่มั่นใจในคู่เจาะทั้งหมดเนี่ยก็สามารถที่จะลูดนะครับลูดที่ 1 กับ 2 หรือวิ่งที่ 1 กับ 2 ได้นะครับลาว พัดลาวสตาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะขอให้ได้เฮได้กรีดกันนะครับช่วงบ่าย 3:45นะครับที่จะออกผลนะบ่าย 3:45ของทุกวันทุกวันมันก็เลยเถิดไป 46 47 48 อยู่นั่นแหละประมาณนั้นไม่มีวันไหนที่มันจะตรงสักทีเวลาออกเวลาหยุดนะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ